ที่ชอบใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ
เนี่ย
ไม่ใช่แต่งชุดเดิมอยู่นะคะ แต่ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้น้องบัวหอมก็ มาอยู่ในตลาดเย็นนะคะ ตลาดตอนเย็นนะคะ ตลาดอาค่าเซ่นะคะ ก็ นี่ก็มากับน้องหอมนะคะอุ้ย แอลลอยหรือเปล่าแอลลอยหรือเปล่า
ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
แอลลอยเนาะ
ใช่เป็นสีน้ำตาลเอลลอย
เดี๋ยวพุงออกเดี๋ยวพุงออก
ยิ่งยิ่งอ้วนๆอยู่นะคะทุกคน
<laughs> สวยสวยเนาะ
มีห้างบนนอ
ใช่ ทางไหม
อืมเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ว่าชอบตัวนี้
ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยอันนี้คือลดราคานะคะตัวละห้าร้อยเองนะคะดูดู
เอาคันหน้ามาเดี๋ยวถามดูตัวหนึ่ง
นี่คือลดราคานะคะห้าร้อย
ตัวนี้ได้นะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
มันคืออะไรอ่ะพี่
กางเกงอ่ะเขากางเกงหรือเสื้ออะไรต่างๆมีเยอะมากเนาะ
เตี่ยวอะ
อืม ห้าร้อยเองนะคะเขาลดราคานะคะ
ตัวนี้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราลองเที่ยวดูก่อนเนาะเผื่ออาจจะเจอตัวอื่นไง
ใช่เดี๋ยวเราดูกล้องหลังอีกทีนะคะ
ตัวนี้จองตาไว้แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จองตาไว้แล้วตัวนี้
จองแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาดูหาดูก่อนว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่เป็นชุดที่แบบว่าชุดอันนี้อ่ะอันนี้ไม่ค่อยเหมาะ
เสียดาย อืมเขาที่มีเป็นกางเกงเนาะ
โอเค
นี่กางเกงกางเกงที่มันใส่แบบเออเป็นเสื้อคล้ายๆเออคล้ายๆเป็นเสื้อขึ้นอีกนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ชุดเอี้ยมชุดเอี้ยมใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อตัวนี้ก็เท่อะ อันนี้ได้นะอันนี้ได้อันนี้สวยแต่ว่า
โอ้โอ้นี่ชุดอะไรโอ้เท่อะ สามพันห้าเองอะ
แต่ว่าข้างใน
โอ้ ถูกมาก
เออเอาเอาตัวนี้ดีกว่า
สามพันห้า
เอาแค่ข้างนอกมันไงเราไปใส่กับเสื้อเกาะอกเสื้อก็ได้
สามพันห้าจัดโอ้ประมาณเท่าไหร่เองอะสามพันสามพันห้าจัด
ร้อยหนึ่ง อ๋อเก้าสิบบาท
ร้อยเร็ว โอ้ร้อยไม่ถึง
ไม่รู้ว่าจะถูกเนาะเพราะว่ามันเป็นเสื้อคลุมไงเนาะเสื้อแค่ตัวเนี้ย
โอ้ร้อยหนึ่งไม่ถึงนะ
แต่หนูชอบอะหนูเอาตัวนี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย
มันมันเท่าไหร่นะ
สามพันห้าก็ประมาณเก้าสิบบาท
สามพันห้า ร้อยยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึง
ร้อยหนึ่งก็สี่พันไงอันนี้ก็ประมาณ
บางตัวถ้าเขาซื้อมาเป็นหลายสีใช่ไหมมีสมมติเหมือนมีสี่ห้าสีเงี้ยพี่เขาแบบเปิ้ลเอาสีตีงามกะแล้วก็เหลือจะไหนก็เขาก็ตีขายถูกนั่นแหละ
ใช่ ใช่ประมาณเก้าสิบบาทอะไรแบบนี้
ตัวนี้ก็เด่นนะคะทุกคน
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้สี่พันใส่กับกางเกงขาสั้น
โอ้สี่พัน โอ้สวยสวยมันแบบมีเงาวิบวิบวับวับเนาะ
อืม หรือว่าหนูจะ
อุ้ยอันนี้มันมันแบบโป๊ไปปะ
โบ๊ะ
โอ้โห
ออกหมดเลยนะ <laughs> ออกครึ่งนึงเลยนะทุกคน
น้องใส่ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย ตัวนี้เจ๋งอะพี่
ใช่โอ้ตัวนี้สวยอุ้ยน่ารักน่ารักนี่
น้องสวย อันนี้อันนี้หนูจับอ่ะ
เอลรอย
แต่ถ้ามันตัวนี้มันคันตัวนี้โอเคอันนี้จับไว้แล้วไม่ปล่อยละ
อ๋อมัน โอ้ยติดใจแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่เอาข้างในมันแต่ว่าเอาแค่ข้างนอก
น้องอำนวลชอบตัวไหน
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลย
หมดเลยนะคะ
โหทนทานนี่เสื้อกันหนาวด้วย
<laughs> ตัวไหนตัวไหนน่ารักดี
นี่ไงชุดแดง
ชอบชอบหืม
หนูต้องซื้อชุดแดงเหมือนพวกพี่ไหมน่ะใส่เหมือนกันแต่ว่ามันน่ารักนะ
อืม
ซื้อเหมือนกัน
เนาะมันน่ารักเนาะ
แล้วนี่มันมันหนามันมันหนาดีนี่
อุ่นด้วย อุ่นนะ
เสื้อกันหนาวเนาะ
ใช่อืมดูสีดำนี่สวย
แบบโอ้โอ้สีดำนี่น่ารักจริง
อ๋อนี่ไงพี่ไอ้ที่หนูจับ อุ้ยนี่หนานิดนึง
ไหนอ่ะ
ทำไมมันมีหางแบบนี้
นี่คือพี่ไม่ค่อยชอบแบบมันยาว
มันคือหาง นี่แค่ไหนหนูภาพเลย นี่ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยน่ารักมุ้งมิ้งเลยเนาะ
ใช่น่ารักมาก
วันนี้มัน
อันนี้อุ่นนะอันนี้
มันแบบเนื้อนิ่มๆเนาะยังไงอุ่นโอ้หนามาก
อุ้ยพี่อันอันนี้ โอเคเลยพี่ตัวเนี้ย
โอ้ เออนี่สวยคือแบบใส่กางเกงเนาะขาออกมานิดนึงเอออันนี้
ดูดิ น่ารัก ใส่กางเกง
เล่าวันเล่า <laughs> เล่าวันเล่าเป็นภาษาไป
เนาะ
ใช่น่ารักมาก ไหนเออลองลองแปะเออแปะกับตัวดูเขาเรียกว่าอะไรนะ
สีนี้ไม่ไม่เหมาะ แต่ว่าได้นะ
โอ้ได้ได้ได้
แต่ว่ามันดีสีมันนี่จริงเพราะอ่ะนี่สีมันน่าจะสว่างไปสำหรับหนูนะ
อืม
เป็นคนผิวเข้มนะทุกคนต้องใส่สีให้มันเหมาะกับเราหน่อย แต่ตัวเนี้ยได้นะ
ใช่ โอเคสามพันห้าโอเค
เป็นรู ได้อยู่ได้อยู่ เอออันนี้อันนี้มีละแบบเนี้ย ใส่เหมือนจะไปลุยโคลน
อืม หาหาแต่เสื้อกันหนาวใช่ไหมตอนนี้
อันนี้หมื่นห้าค่ะพี่ว่าเดี๋ยวถามผมก็ว่ามีสีอย่างฟังเนาะ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะคะ
ที่เอ่อ ที่ตลาดนะคะเนี่ยตลาดตอนเย็นเนาะ
ตัดตัวตั้งปุ้นด้วยเนาะ
ใช่เดี๋ยวก็จะมีอะไรขายต่างๆแบบเออ ของกินอะไรอย่างนี้ผักเยอะแยะเลยนะคะตลาดตอนตลาดแรงนะคะตลาดตอนเย็นนะคะ โอเคเนาะก็จะออกไปแล้วนะคะ น้องหอมจะซื้อเนาะ
ไปได้นะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในตลาดอีกทีนะคะก็
มากนะคะทุกคน
อ๋ออะไรอะไรทั้งไหนทั้งไหน
ที่มามันใส่โอเคมากเลยนะพี่ที่เป็นเสื้อคอเต่า
อ๋อ ตกลงน้องจะเอาตัวนี้เหรอ
อันนี้เอาแค่ต้องบอกมันแย่ปีนั่นเนาะ
ตัวนี้สวยนะ อ๋อเขาเขารวมกันไหมเนี่ยน่าจะรวมกันหรือเปล่า
เหิน ไม่เดี๋ยวต้อง มันที่ไปสาถึงห้าหรือว่า
อืม
ข่าวค่ะ
รวมข้างในไหม
เขาเนาะ สองพัน
สอง
สองพันไม่เอาข้างในนะ
อ๋อสองพันไม่เอาข้างในนะ
ก็เป็น
ถ้าทั้งหมดก็สามพันห้านะคะ
อันนี้เป็นพี่สาวนะคะทุกคน
อ๋อสวัสดีค่ะเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
พี่สาวน้องหอมนะคะ เจ้าของร้านชื่อพี่นนท์หน่อนะคะใครมาก็มาซื้อได้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ได้ที่ที่ไหนร้านร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
กัด
การอาคาเซ่ที่เบี้ยงใหม่อ๋อค่ะ
เซ อันนี้สวยพี่ เนาะอุ้ยน่ารักอะใส่กับกางเกงยีนน่ะ
<laughs> สวยสวยสวย ใช่
มันเป็นแบบว่าแบบเนี้ย
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะอันไหนก็อยากได้แต่กระเป๋าเบามาก
เงินหนูหมดละเพราะว่าหายไปที่ไหนรู้ไหมทุกคนกินค่ะกินจุมาก
<laughs> เข้าท้องทั้งนั้น
อันนี้สวยโอ้
สวยสวยสวยทุกอันแต่เลือกไม่ถูก
นอ กระเหือมาห้องวันนี้อันนี้กระเหือดีแล้วเนาะ
โอ้เจ็ดพันเองนะคะ
น่ารักนะ
ก็ประมาณร้อย
มันอย่างนี้อันนี้อันนั้นมันมีสีเหลือว่าสีเหลือง
กว่าๆนะคะ โอ้ข้างหน้านี่สวยสวย
อะไร
น้องหองจะชอบแบบเออสีขาวอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ
กำขาว
เห็นสีขาวไม่ได้เลยเพราะว่าใส่สีขาวแล้วหน้ามันจะจะรู้สึกขาวนิดๆนะคะ
สี่ห้ากับหมื่นสี่ห้านี่กากากันห้าปรับดีกว่า
เฮ้ย
ซื้อได้พี่นางซื้อซื้อได้นะเวลาต้องหมื่นสี่
พ่อค้านะคะคือพูดภาษาไทยเนาะเขาเรียกนะ
กระโหลมีพี่นางแต่ว่ากระโหลเซนี่ไม่ได้ค่ะหมื่นสี่ห้ากระโหลซื้อไม่ได้พี่นางทดลองขอขายไม่ได้กระโหลเซนี่นะมีอ่ะ
อืมเป็นร้านเดียว
ทดลอง
ร้านเดียวกันหมดหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองถามน้องเขาดูเนาะเพราะเขาเป็นเอ่อพี่น้องกันอะไรประมาณนี้ฮะ
มันเป็นยังไงสีเนี้ย
สวย
สีนี่นะ
ที่นี่กับโอ้ตรงนู้นเป็นร้านเดียวกันหมดเลยเหรอ
ร้านเดียวเลยทางนู้นก็ใช่
ทั้งทั้งหมดเลยโอ้ทางนี้ก็เป็นชุดนอนก็ขายเนาะ
ทางนี้ชุดนอนแล้วก็ทางนู้นก็ใช่นะทางนู้นเป็นเป็นแม่เป็นแม่ของพี่เขาคือฟ้านหลวง
อืม โอ้ผังนู้นก็ใช่เหรอ อ๋อเป็นญาติญาติเดียวกันหมดเนาะ
เป็นอันดี อ่าเป็นวันลิงอุ้มามันก็เล็กจังไหนเนี่ย
อ๋อ
มาเก็ต
อ๋อแม่บุญธรรมอ๋อแม่บุญธรรมเนาะร้านนู้นนะคะ
ใช่แม่บุญธรรมแม่บุญธรรมของน้องหอม อันนี้พี่สาวคนนี้ดูแลน้องหอมมาตั้งแต่เด็กนะคะ
อืม โอ้
ใช่ตั้งแต่ตัวเล็กๆเนาะ
คนพี่สาวคนนี้นะคะดูแลน้องหอมมาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ
อันนี้สีนี้มันแปลกๆว่ะ
มาเออมัน
มันจับไปเนาะ
มันแบบสีเราค้ำอยู่แล้วเราเอาสีแบบนี้มันก็จะ
หน้ามืด
มืดไปนิดนึงเอาสีแบบสว่างนิดนึงไหม
อันนี้ได้เนาะ
คิดว่านะ
คิดลอง
พี่คิดว่านะ
สีนี้แต่ว่าผ้ามันดีนะแต่ว่าสีมันอะพี่
อืม
หนูไม่มั่นใจเลยสี
ผ้ามันสวยแต่สีมันถามสีมันเพิ่มได้ไหม
ไม่มีอ่ะมีสีเดียว
อ๋อมีเหลือตัวเดียว อืมโอเคโอเค
ไม่เหลือนี่
คือ ร้านแถวๆนี้นะคะก็ <laughs> เป็น แม่บุญธรรมนะคะแม่บุญธรรมน้องหอมนะคะน้องหอมเดอะซันนะคะทางนี้ก็จะเป็นชุดนอนนะคะเป็นร้านเดียวกันหมดเลยร้านใหญ่โตมากนะคะที่นี่คือใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูดูคือสวยสวยทุกที่เลยนะคะ โอเคคงเดินเข้าไปทั้งหมดไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปในตลาดนะคะในตลาดที่มันเป็นเขาขายเสื้อผ้าเขาเสื้อผ้าไม่ใช่คือเขาขายเอ่อ ของกินนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูใน อีกทีหนึ่งนะคะไปดูในตลาดนะคะ นี่คือข้างนอกนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทางนี้นะคะ โอเครอน้องเขาซื้อของก่อนนะคะ
นั่งตรงนั้นแล้วนะ
โอ้นี่คือชุดผ้าเย็นเสื้อผ้าเย็นหมดนะคะ
เอาอันนี้
ดูดูดู
เหมือนนึง
สวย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  ร้านใหญ่มากนะคะ
ว่ามันที่ส่งอะไร
จะมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะที่ ใหญ่ที่สุดในตลาดอาคาเซ่นะคะ
น้องน้องอำนวลน้องอำนวล
ลูกบง โอ้ ขาย เครื่องมัดผมโอ้ลิปสติกอะไรขายหมดเลยนะคะ อะไรนะ
กระเป๋าพี่กระเป๋านะ อ๋อหนูบอก
กระ
หนู
กระเป๋าเบาซื้ออะไรไม่ได้ตอนนี้
หนูบอกว่าอันนี้เหมาะกับน้องอำนวลน้องอำนวลบอกว่ากระเป๋าเบาเหมือนพี่บัวหองวะ
อ๋อชุดเนี่ย <laughs>
น่ารักเนาะสีส้มนี่นะเนาะมันจะเป็นแบบห่อข้ออ่ะ
ใช่ น่ารักมันเป็นกระโปรงเนาะน่ารักดีถ้าแบบเออ
มันคอเต่าอ่ะใช่ ใส่กับรองเท้าผ้าใบเล็กๆน่ารักน่ารัก
แบบขาวๆแบบน้องอำนวลอ่ะใส่น่ารักดี
ตัวเล็กๆขาวๆไปเนาะ
จริง อยากจะใส่ เหมือนกัน
เราไปทางไหนดี
<laughs> ดูก่อนเราดูก่อนเนาะ
ด้านไหนดีไปทางโน้นเหรอไปดูทางโน้นแล้วก็เดี๋ยววนมาทางนี้
เดี๋ยวถ้ามีตังค์ค่อยซื้อนะคะตอนนี้ดูก่อนนะคะ
อยากกินข้าวซอยน้อยอ่ะ
โอ้อันนี้คือเขา
ใส่ติ๊บเปล่า
ขายผักนะคะผักสดๆนะคะตอนแรงนี่คือเขาเก็บมาแล้วก็เอามาขายเลยนะคะถ้าวันพรุ่งนี้อาจจะเป็น
ติ๊บไหม ชื่ออะไร
ผักตอนที่เขาขายเหลือตอนนี้แล้วก็ขายวันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะคะ
ไหมถ้าซื้อในตลาดได้ไหมหมื่นห้า
โอ้กะหล่ำปีเยอะมาก
อันนี้นี่หมื่นกว่าแล้วนะเขาขายนะตลาดอะไร
รถก็เยอะนะคือที่ในตลาดเนี้ยตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะขาย
ก็เป็นพี่
ให้ขายแบบนี้แหละรถก็เยอะแบบนี้แหละ
ของร้าน
คนเดินก็มีคน
เออเลี้ยงขึ้นมาตั้งแต่
ขับรถอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ โอ้นี่มะขามป้อมไม่ใช่กะ อืมมะขามป้อมนะคะ
เยอะเลย ถ้าแม่พี่ไปทำงานก็ฝากให้พี่เลี้ยง้นี้ก็จ่ายเงินเป็นรายเดือนเนี้ย
โอ ส่วนมากก็จะเป็นเออชาวดอยนะคะ
พี่แล้วก็ แม่พี่เขาก็เลี้ยงพี่ด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นแม่บุญธรรมอ่ะก็เอาเขาเรียกเรียกเขาว่าแม่เรา
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นโอ้ขายเยอะมาก
เราก็เขาก็เลี้ยงเราเหมือนลูกเขานั่นแหละอย่างนี้เรา
โอ้ อ้อย อ้อยก็มีนะคะ
มีรูปตอนเด็กด้วยนะเดี๋ยววันหลังคนมาให้ทุกคนดู
เนื้อ เนื้อก็ขายนะคะ ตอนเย็นนะคะ ว่าถ้าไม่ทันตอนเช้าก็มาซื้อตอนเย็นก็ได้นะคะ เนื้อเนื้อหมูนะคะ ข้าวเส้นอะไรอย่างนี้ขายหมดนะคะข้าวซอยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ตอนเออที่นี่เนี่ยคือพี่สาวเคยมาขายไข่นะคะ พี่สาวคนโตเนาะไข่แล้วก็ข้าวมันทอดอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาขายเป็นก้อนๆแล้วก็ทอดขายนะคะ
แม่มาแล้วเราหลับสบายกันไม่สนใจเลย
ในตลาดนี้แหละ
นะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ขายแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ไปอยู่ที่หนองอ้อแล้วนะคะ ตอนที่เขามาเป็นสะใภ้ที่เอ่อบ้าน
ดูดูหลับสบาย
หมู่บ้านนี้แหละ แต่มันอยู่ห่างไกลจากที่นี่นิดนึงนะคะ ก็จะมาขายของที่นี่ประจำเลยนะคะ อันนี้คือเครื่องสำอางอะไรก็มีหมดเนาะ
เครื่องสำอางเยอะมากเลย
ใช่
เห็นเสื้อผ้าแล้วก็อยากได้อีกแล้ว
<laughs> อยากได้อะไรก็อยากได้แต่ว่ากระเป๋าเบานี่แหละ
นี่แล้วนะ สามตัวแล้ว
หนักที่กระเป๋าเบาเนี่ย
ไม่เบาหรอกไม่เบาหรอกเขาเก็บไว้ในตู้ไงกระเป๋าเบาแต่เก็บไว้ในตู้แทนไง
อืม โอ้โห <laughs>
นี่ดอกลิลลี่ที่เราไปดูซีสวนวันนั้นอะ
ใช่เนาะเออใช่อันนี้มันเป็นสีชมพู
หอมไหมไม่รู้ขายเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ชมพูอ่อนๆเนาะ
ว่าจะซื้อกับกับเปลี่ยนอันหมอกหมอนน้ำอีกอะแต่มันร้อน
อันที่เขาขายที่ตอนนั้นคือ
เพียงฮะ
อ๋อต้นละพันห้าเลยนะคะดอกนี้นะคะ
ต้นละพันห้า
เยอะเยอะสวยสวย
อันนั้นก็หือมูเนาะ
อืมสวยอ่ะ
ลองถามดูดีว่าเท่าไหร่
ถามดู ว่าดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ เออที่หม้อน้ำไม่มีจริงนะ
อันนี้ขายเจือปี ถ้าเป็นต้นมันขายจื่อหัว
อ๋อ อ๋อห้าพันสามต้นนะคะนี่คือ
ถ้าพันสามต้นก็ตกต้นละพัน้
โอ
เก้าพันแปดพันแปดไอ้เข้าใจน้องมันนั้น
เออใช่
สวยนะ
พันแปดจัดนะคะไม่ใช่พันแปดไทยเนาะ
เป็นแบบหอมอ่ะพี่
อืม
หอมหอม
หอม
แต่เดี๋ยวนี้อย่างเขาหนาวอ่ะที่นี่อร่อยอ่ะไอ้นี่นี่กับบัตเตอร์ข้าวโพด กินข้าวกับ
เออใช่ใช่
แม่แป้งขายข้าวซอยอ่ะตัว เนาะ
ก็จะประมาณนี้นะคะอากาศอาคาเซ่นะคะ
แม่แป้งขายข้าวซอยอ่ะ ที่ไรอ่ะขายที่ไหนที่ไหนอีกอ่ะ
เราอยู่ในตลาดนะคะ คือ ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีครั้งเหมือนกันนะคะ <laughs> คืออันที่พี่ซิมาร์กบอกว่าอะไรนะ
ค่ะ กลางต้นเขียว
อัน ข้าวซอยอะไรนะกี่
ข้าวซอย
ข้าวซอยน้อยกี่วิวนะร้านวิวเหรออะไรประมาณเนี้ยที่ซิมฮักบอกตอนไหนนะ
ข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยน้อยร้านวิว
ใช่ในตลาดนี่แหละไม่รู้ว่าเป็นร้านไหนนะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราเราลองหาดูเนาะ
ในร้านนั่นจะเป็นร้านร้านแม่ของไอ้เต้ก้อของแม่ของเต้ก้อ
ใช่ ไปถามเขารู้ไหมว่า ข้าวซอยน้อยร้านวิว
ก็ ใช่ร้านวิวอะไรประมาณนี้แหละที่ซิมฮักบอก
เป็นร้านไหน
อะไรคือร้านวิว
เนาะแต่ก็อยากมาชิมดูข้าวซอยน้อยอ่ะ
อ๋อ
เออเห็นว่าเจ้าเจ้าของร้านสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไร่
ใช
ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราลองหาดูเนาะ
เหรอ
ไม่รู้จะเจอแม่ค้าคนนั้นไหม <laughs> ต่างคนก็ไม่รู้จักกันเนาะไม่รู้ว่าจะได้เจอไหม
นั่นแหละ
โอเค
เนี่ยว่าจะนั่งกินร้านนี้อะคิวเยอะมากเห็นไหม
อยู่ไหนโอเคร้านนี้ก็ได้ถ้างั้น
ร้านนี้ก็คือเป็นแม่ของเพื่อนเอง
ไหนนี่อ๋ออู้เยอะจริงๆเยอะจริงๆใช่
เอ่อที่คิวเยอะอะ อร่อยนะร้านนี้อร่อยมากทุกคน
ใช่
ใส่เครื่องใส่อะไรได้หมดรถจะชนพี่บัวหองแล้วนะคะ
โอ้โห
<laughs> ความล่อ
ตาไม่ ไม่มองเลยเนาะมองแต่กล้องอย่างเดียวตอนนี้
นั่นแหละ ที่ในบนท้ายของข้าวเหนียวกับส่วนนอเปอร์
อู้อู้อู้กินอะไรเอ่ยอู
ขอบคุณโฮ
้น่ากินมากน่ากินมาก
อุ่น กำลังปรุงเครื่อง
เฮ้ยพี่นั่งนะพี่นั่งตรงนี้นะ
กินไหมพี่
โอ้น้องน้องจะนั่งตรงนี้เหรออ๋อ
นั่งตรงนี้ก็ได้เข้าคุณ
อ๋อ
แค่นั่งนั่งใกล้ๆกันตรงเนี้ย
กินไหมกินเลย
กินพี่จะกิน
น้อยก็จะ
เอาแทงสองวันนะ
รอนานหน่อยนะคะ
กินอันนี้ตั้งเนาะเดี๋ยวเขาจะน้อยก็จะกินก็แผ่นก็อิ่มแล้วแหละ
อ๋อกินอันนี้แหละ ถ้าพี่กินอันนี้พี่น่าจะอิ่มได้เพราะพี่ตัวผอมฮือโอ้โหกินเยอะจัง
ยังไม่อิ่ม
ลดหน่อยลดหน่อยนี่
อันนี้คืออย่างอ่ะเออเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย
อันก็คุณจะ เกซี่
เดี๋ยวอ้วนนะ
อันนี้อร่อยมากเลยนะ
เกซี่
กินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะ
เกซี่ว่ะ
อ้วนมากตอนนี้
อืม
เกเลย
แก
อ่ะเก
กินเนี่ยเนาะ
กินเลย
เราขอจองนะคะตรงโต๊ะนี้เนาะ
โอ้ยอันนี้ไม่ชอบพริกแล้วเนี่ย
ณเวลานี้ อันนี้อันนี้ไม่ชอบพริกแดงเลย
<laughs> ไม่ชอบพริก
ข้าวปุ้นถั่ว
แต่มันแดงเนาะไม่ชอบพริกแต่ใส่พริกแดงเลย
เป็นข้าวปุ้นถั่วน้อยเนาะอันนี้คือข้าวมันลาวข้าวมันลาวมันห้องอย่างเนาะ
อืม อันนี้
เขาแปดเหลี่ยมเนี้ย
ขมันดาว
เอออะไรแปดเหลี่ยม
เอาเอา เขาแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมเนาะเออมันเป็นเหลี่ยม
ขนมมั้งขนมทอดหรือเปล่า
แปดเก่งเขาแปดเหลี่ยมยังงงหัว
ประมาณนี้เนาะโอ้ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ
อะไรนะ
นี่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 
อะไร อ๋อ
คุณถูหน่อย
ไม่ใช่หมายถึงอันเนี้ย <laughs>
โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะขอกินข้าวฟืนนะคะข้าวแรมฟืนนะคะที่
น่าอร่อยมากเลยนะคะ
เผ็ดๆเราหิวกันมากเลยเนาะกลับจากตรงนู้นเนาะ
อุ่นๆเนาะ ใช่
ใช่เมื่อกี้อยู่ในรถยังยังไม่หิวเลย
หิวกันเนาะ คือถ้าอยู่กับหอมาชวนกินทั้งวันเลยนะพี่เขา
ยังอิ่มอยู่เลย
อ๋อ
หิวไม่หิวไม่รู้นะชวนกินตลอด
แต่กิน
ใช่
ก่อนไปก็ชวนกินกลับก็กิ
กิน
<laughs>
นกินตลอดใช่ไหม
กินก็กินหมดทุกครั้งนะ
อย่างนี้ถ้าน้องเออถ้าพี่อยู่กับน้องอ่ะอ้วนแน่เลยใช่
กินตลอด อ้วนแน่ กินทั้งวันกินทั้ง
เอาเอา
เอา
วัน
อันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วของใครของใคร
อืม
น้องเอาก่อนไหม
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
อู้
ร้อนไหม
ว้าว
มาแล้วเนาะเขาใส่เครื่องปรุงมาหมดแล้วใช่ไหม
อ่าปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อถ้าไม่ไม่มีนั่นก็ไปใส่อีกนะคะแม่
ทำไมจับไป <laughs> ทำไมจับ
ถ้าไม่จับ <laughs> จะเอาอะไรจับ
ถ้ายังไม่ลงตัวนะ
ตะเกียบใส่ <laughs> ถ้าใส่เอ่อแบบอะไรเครื่องปรุงก็ใส่เพิ่มได้อีกนะคะโอเคกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็กินข้าวซอยน้อย
ค่ะตอนนี้นะคะก็เดินอยู่ในตลาดอยู่นะคะ ก็เอ่อใกล้จะค่ำแล้วนะคะน้องจะถ่ายต่อก็ไม่ค่อยได้แล้วเนาะเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วนะคะ ก็อยากจะขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะติดตามพวกเราด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ